สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับ ซุปเห็ดแชมปิยองค่ะ พอดีมิ้นไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเขาทำซุปค่ะ ก็คือปกติมิ้นเคยเจอแต่เห็ดแชมปิยองนี่คือไปทำแบบสปาเกตตี้คาโบนาร่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ คือใส่ลงไปอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมิ้นไปเจอเขาทำแบบเขาทำซุปแบบนี้เลยค่ะ แบบวิธีเดียวกับมิ้นเลย แต่ว่าของเขาเขาจะใส่แบบพวกเม็ดอะไรด้วยไม่รู้เม็ดสีส้มๆอะค่ะเขาจะใส่ไอ้พวกนั้นด้วยแต่ว่ามิ้นไม่ได้ใส่นะคะมิ้นทำเท่าที่มีแล้วก็อันนี้ก็เป็นแกงกระดูกหมูซี่โครงหมูค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริก กุ้งค่ะ กุ้งแห้งจริงๆอ่ะมิ้นไม่ได้ตั้งใจทำน้ำพริกกุ้งแห้งมิ้นตั้งพอดีมีพริกสดอยู่มิ้นว่ามิ้น จะลองแบบว่าลองไปผัดดูเหมือนคล้ายๆน้ำพริกอ่อง แต่ว่าไม่ใส่หมูนะคะเพราะมิ้นไม่ค่อยชอบกินหมูเท่าไหร่ ก็มิ้นก็ทำคล้ายๆน้ำพริกอ่องเลยคือวิธีเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ พอผัดเสร็จปุ๊บคือใกล้เสร็จแล้วมิ้นนึกได้ว่ามีกุ้งแห้งอยู่มิ้นก็เลย ก่อนที่แบบว่าจะสุกอะค่ะมิ้นก็เลยเอากุ้งแห้งอะใส่ลงไปด้วย ก็เลยได้น้ำพริกกุ้งแห้งมาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสตอดองค่ะสตอดองนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะมีผัก ชีลาวมีผักกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ วันนี้ก็เปิดมือเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เห็ดแชมปิยองคือซุปเขาอร่อยมาก มันจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเห็ด หอมอร่อยมาก มิ้นเป็นคนชอบกินเห็ดอยู่แล้วไง น่ากิน อันนี้คือมิ้นจะกินแค่น้ำแกง น้ำแกงแบบเนี้ยข้นๆแบบเนี้ยเอามาขยำข้าวอร่อยมาก ตักมาใส่ไว้ในจานเลย จะได้ไม่ต้องตักหลายรอบ ไหนลองชิมสตอดองสิครั้งแรกไม่เคยกินเลยค่ะ มินชอบกินอะไรที่แบบว่าสดๆมากกว่า อร่อยนะ มันๆค่ะ มันอร่อยมาก ถ้าเทียบกับลูกเนียง ลูกเนียงก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งคือลูกเนียงจะกรอบไง แต่ว่าสตอเนี่ยมันไม่ค่อยกรอบสู้ลูกเนียงไม่ได้นะคะ น้ำพริกก็อร่อย น้ำพริกแซ่บมาก ผักชีลาวนี่มันกินไม่เคยเบื่อเลย อร่อยมาก เอาไปต้มนะคะ น้ำซุปคืออร่อยมากอะค่ะ ใส่ไปทั้งดอกเลยอร่อย ไม่ต้องไปหั่น สตอดองค่ะ แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกกุ้งแห้ง น้ำพริกผัดกุ้งแห้งค่ะ มันมากสตอ ออกเปรี้ยวๆมันๆค่ะ อันนี้มันเคี่ยวนานมาก ไม่รู้ว่าเปื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวลองกินดู ซี่โครงเปื่อยอร่อย อันนี้ใช้พริกสดผัดนะคะ เห็ดหวานอร่อยมาก กระดูกหมูตุ๋นอร่อยมากอะ กินอีก <laughs> ตอนแรกว่ากะจะไม่กินนะ สตอดองอร่อยจริง อร่อยคนละแบบกับลูกเนียงค่ะ น้ำพริกก็อร่อยมาก เป็นน้ำพริกที่ไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ ใครที่ไม่กินเผ็ดนี่คือทำได้เลยใส่หัวหอมเยอะๆ ใส่เห็ดหอมลงไปยิ่งหอมเลย นี่ค่ะ เห็ดหอมแห้ง น้ำที่มินแช่ เห็ดหอมอะค่ะ มินไม่ได้ทิ้งนะคะ มินใส่ลงไปในซุปเลย เสียดายความหอม เมนูนี้ถ้ามินเบิ้ลข้าวได้นะคะ แต่ไม่ไหวแน่นท้องมากเลย แต่ว่าปากอะคืออร่อยมากเลยอะ ปากนี้หยุดไม่อยู่นะจริงๆแล้วอะ แต่ต้องบังคับตัวเองพอแค่นี้ พอแค่นี้ พอแค่นี้ อย่ากินต่อ เห็ดนี้ก็อร่อยเหลือเกิน เป็นดอกๆเลย หมดเกลี้ยงทุกเม็ดค่ะ <laughs> วันนี้มินก็อร่อยมากๆ อร่อยอีกตามเคย อร่อยทุกคลิปแบบนี้นะ แต่อร่อยทุกคลิปจริงๆ ไม่มีคลิปไหนที่มินกินไม่อร่อยเลยอะ โอเคค่ะ วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ